สวัสดีครับ ต้องบอกว่ากัมพูชาเริ่มก่อน เปิดฉากปะทะกับทหารไทย หลายคนรอมานานอยากรบมาตั้งแต่ตอนแรก ได้โอกาสแล้วแบบนี้จะปล่อยไปได้อย่างไร ตอนนี้ไม่รู้ว่าข่าวไปถึงไหนแล้ว หมายถึงข่าวจากทางออนไลน์ แต่ว่าแอดมินจะเอาข่าวอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่สอง ที่มีการชี้แจงเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว อยู่ระหว่างรอการเจรจา เช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กองบัญชาการกองทัพบก พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เผยถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยระบุว่าได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารี เกี่ยวกับเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งกองกำลังสุรนารี ได้รับรายงานว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาวางกำลังในพื้นที่อ้างสิทธิ์ ซึ่งไม่เป็นไปตามที่ตกลง ฝ่ายไทยจึงจัดชุดประสานงาน เพื่อเข้าพูดคุยเจรจา ตามแนวทางการปฏิบัติที่เคยกระทำมา เมื่อถึงบริเวณดังกล่าว กำลังส่วนระวังเหตุของกัมพูชาได้เข้าใจผิด และก็เริ่มใช้อาวุธ ฝ่ายไทยจึงใช้อาวุธตอบโต้กลับไป โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ต่อมาเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที พลตรีทนโซวัน รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามของกัมพูชา ก็ได้โทรศัพท์มาประสานงานกับพันเอกบุญเสริมบุญบำรุง รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี โดยให้ทั้งสองฝ่ายยุติ โดยทั้งสองฝ่ายได้หยุดปะทะ และก็ตึงกำลังบริเวณปะทะไว้ ปัจจุบันทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี ก็เพื่อจัดการกรณีอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ และกำหนดแนวทางร่วมกันในการปฏิบัติอย่างสันติตามข้อตกลงที่มีอยู่ กองทัพบกขอยืนยันว่ากำลังพลฝ่ายไทยปลอดภัย ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าสูญเสีย และจะรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมให้ทราบต่อไป นี่คือแถลงการอย่างเป็นทางการจากกองทัพบก และกองทัพภาคที่สองนะครับ ต่อมาแหล่งข่าวซึ่งเป็นใครไม่รู้แจ้งว่าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าพิกัดที่ทหารกัมพูชารุกเข้ามาบริเวณช่องบกและกำลังสร้างฐานที่มั่นจนมีการปะทะกันนั้นไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนแต่ว่าเป็นเขตประเทศไทยจึงถือว่ากัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยของไทยดังนั้นกองทัพจึงมีความชอบธรรมที่จะเรียกร้องอย่างสันติหรือว่าแม้แต่การใช้กำลังทหารเพื่อให้ทหารกัมพูชาถอยออกไปก็เป็นการให้ข้อมูลว่ามันเป็นของไทยไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนส่วนแม่ทัพภาคที่สองจะใช้แนวทางแก้ปัญหาก็คือให้ผู้บังคับบัญชาในระดับพื้นที่พูดคุยกันแม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าทหารไทยทำหน้าที่รักษาอธิปไตยตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งในพื้นที่ทับซ้อนทั้งสองประเทศจะมีการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายล้ำเข้ามาซึ่งทุกฝ่ายต้องยึดตาม เอ็ม โอ ยู สี่สาม แอดมินจะอธิบายเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สาม ที่แรกไม่อยากอธิบายมากนักแต่ว่าลองพูดดูเพื่อความเข้าใจเห็นพูดกันบ่อยถึง เอ็ม โอ ยู สี่สาม มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนทางบกลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสาม ระหว่างหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและก็นายวาคิมฮงภายใต้รัฐบาลของนายชวนหลีกภัยหนังสือต้นร่างระบุถึงเรื่องนี้ได้แก่หนังสือวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นรายงานการประชุมคณะกรรมการเขตแดนไทยกัมพูชาเป็นที่มาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เสนอให้อนุมัติเพื่อดำเนินการจัดทำ เอ็ม โอ ยู รายละเอียดเนื้อหาหลัก หนึ่ง สำรวจและจัดทำหลักเขตแดน สอง เจรจารายละเอียด สาม การแก้ไขปัญหา สี่ การจัดตั้งคณะกรรมาธิการร่วม ห้า การยืนยันความเป็นเอกราช สรุปก็คือให้มาคุยกันเจรจากันหาทางออกร่วมกันไม่ได้ชี้ชัดอะไรแอดมินคิดว่าคงมีการคุยกันว่าถ้าไม่ชัดเจนให้เป็นพื้นที่ทับซ้อนลาดตระเวนร่วมกันไม่ได้มีการแบ่งอะไรนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เกิดขึ้นหลังคดีเขาพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า และเหตุการณ์บ้านร่มเกล้าซึ่งไทยต้องการแก้ปัญหาอย่างเป็นทางการและใช้กฎหมายระหว่างประเทศในการเจรจา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ดูเหมือนไม่มีอะไรชัดเจนให้คุยกันแต่มันมีการยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนว่าเป็นเอกสารหลักฐานที่ผูกพันไทยกับกัมพูชาโดยไม่มีข้อยกเว้นในระหว่างใดๆทั้งสิ้นซึ่งแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือฉบับที่สองเขมรได้เปรียบเราไปยอมรับเขมรก็ดีใจที่ผ่านมาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่ได้พิจารณาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่กัมพูชาอ้างในปี สองพันห้าร้อยห้า ไทยไม่ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้เพราะไม่ใช่แค่เขาพระวิหารที่ฝรั่งเศสได้แต่ว่าพื้นที่ศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลราชธานีสุรินทร์จะแหว่งไปนับแสนไร่เล็กๆน้อยๆไทยไม่ยอมรับหนึ่งต่อสองแสนมานานแล้วไปยึดสนธิสัญญาที่ฝรั่งเศสทำไว้ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือสนธิสัญญาฉบับที่หนึ่งคือให้แบ่งตามสันปันน้ำ อธิบายเพิ่มเติมตอนที่ศาลโลกตัดสินคดีเขาพระวิหารในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ให้เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาไม่ได้ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนไทยแพ้เพราะว่าไม่ได้คัดค้านแผนที่ของฝรั่งเศสมาตั้งแต่ทีแรกแอดมินคิดว่าศาลก็รู้ว่าแผนที่มันไม่โอเคตามหลักการแต่ว่าไทยไม่คัดค้านก็เลยจำใจตัดสินให้เป็นของเขมรไปคะแนนเสียงเก้าต่อสามไม่เป็นเอกฉันท์นะครับต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และก็มีประเด็นว่าไปแนบท้ายแผนที่หนึ่งต่อสองแสนซึ่งก่อนหน้าไทยคัดค้านไว้ก็พูดตรงๆว่าเหมือนไทยไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนหรือเปล่าจากข้อมูลที่แอดมินอ่านและก็ค้นคว้าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนคือตัวปัญหานอกจากขีดเส้นเว้าเอาเขาพระวิหารแล้วพวกชายแดนเก็บไปอีกเยอะฝรั่งเศสทำไว้พอมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไทยก็ทำอะไรได้ไม่มากแค่รักษาสถานการณ์ไว้ยื้อไว้ให้เขมรยอมเจรจาเขมรก็ไปยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วไม่ตรงกันแล้วอาจจะเป็นสาเหตุที่เขมรมั่นใจมากแล้วก็มาเปิดกับไทยเพราะยังไงถ้าไทยโต้กลับได้ขึ้นศาลแน่นอนและก็จะได้อ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้ ว้าวว้าวแหว่งแหว่งเข้ามาฝั่งไทยไม่ยึดสันปันน้ำอธิบายเพิ่มเติมฉบับแรกฝรั่งเศสทำไว้ให้ยึดสันปันน้ำต่อมาฝรั่งเศสมาแก้เป็นฉบับที่สองทำแผนที่หนึ่งต่อสองแสนฝรั่งเศสขีดเองทั้งหมด ถามว่าไทยยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม ได้ไหม การยกเลิกมันต้องยกเลิกกันทั้งสองฝั่ง รับรู้ด้วยกัน ลงชื่อเซ็นไว้แล้ว เขมรไม่ยกเลิกแน่นอน สรุปคนส่วนมากทั้งโลกรู้ว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไม่โอเคเท่าไหร่ มันฝืนธรรมชาติ ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ แต่ว่าศาลจำเป็นต้องพิพากษาให้เขาพระวิหารเป็นของเขมรไป แต่ว่าเฉพาะตัวปราสาทเท่านั้น พื้นที่รอบๆไม่เกี่ยว จริงๆไทยมีมุมสู้อยู่แล้ว แต่ว่าไทยไปเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาแนบ เอ็ม โอ ยู สี่สาม มันเหมือนไปยอมรับแผนที่ของเขา แม้ไม่ได้พูดตรงๆ เขมรก็ชอบใจอยู่แล้ว ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้เขมรยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของฝรั่งเศส พื้นที่จะเข้ามาฝั่งไทยณปัจจุบันเยอะมาก ไทยไปยึดสันปันน้ำตามสนธิสัญญาฉบับที่หนึ่ง เขมรยึดแผนที่ฝรั่งเศสฉบับที่สอง นั่นคือเรื่องราว เขมรเปิดฉากปะทะเริ่มก่อน บางคนบอกว่าจัดไปเลย แอดมินอธิบายเรื่องกติกามาตั้งแต่ทีแรก ใจของแอดมินอยากบุกถึงพนมเปญด้วยซ้ำ แต่ว่าเรารู้กติกา เพราะมันทุบไม่ได้ถนัดมืออยู่แล้ว มีคนมาห้ามอยู่แล้ว เหมือนกับอินเดียกับปากี และต่อจากนั้นจะทำอย่างไร ปัญหาของไทยคือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของฝรั่งเศส เอาไปทิ้งได้ไหม เราทิ้งมานานแล้ว ไม่สนใจมานานแล้ว แต่ว่าเป็นเราเองที่เอามาแนบท้ายข้อตกลง ยอมรับว่าเขมรได้เปรียบในชั้นศาล แอดมินอยากให้ผู้ชมเข้าใจเจ้าหน้าที่ทหารมันสวนกลับไปหนักๆไม่ได้ ทำให้เราต้องเน้นเจรจายื้อกันอยู่แบบนี้ คิดว่าผู้ชมคงเข้าใจมากขึ้น แอดมินไม่ได้เข้าข้างเขมร แต่ว่าเรื่องราวมันเป็นมาแบบนั้น ตามเหตุตามผลและตามปัจจัย พื้นที่เป็นของไทยอยู่แล้ว แต่ว่าเขมรมันยึดแผนที่ฝรั่งเศสมันก็คุยกันยาก ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในเรื่องนี้นะครับ